การสต๊อกสินค้าเข้า หนึ่ง กดไปที่สต๊อก สอง กดไปที่ Stock In สาม ผู้บันทึกให้ใส่รหัสพนักงานลงไป สี่ กดไปที่ Stock Out Detail จากนั้นเลือกรายการ เมื่อเลือกรายการเสร็จแล้ว ให้ Stock In เข้ายิงบาร์โค้ด เมื่อยิงบาร์โค้ดเสร็จแล้วให้กดไปที่ โอเค กดโอเค คุณต้องการบันทึกใบสินค้านี้หรือไม่ ให้กดไปที่ Yes บันทึกใบสินค้าเข้าให้กดไปที่โอเค ต้องการพิมพ์ใบสินค้านี้หรือไม่ให้กด No ไปหมดเลยนะคะ